นะมัน
หนึ่ง สอง สาม บินออกตัวได้ จรวดจรวดโคมไฟเตรียมตัวบินสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งบิน
ยัง
ไม่ได้ อีกภายในห้า สี่ สาม สอง หนึ่งปล่อยตัว
เร็ว
ไม่บิน จรวดทีมเอพังต้องรีบไปซ่อมต้องรีบไปเรียกทนาย ไปเรียกทนายดีกว่ามันพัง สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งไปขึ้นท้องฟ้า
เย้ไปแล้ว เออไปแล้ว
ลาก่อนอ้าวหาย หายแล้วเหรอ
โอ้
พระจันทร์เต็มดวงพระจันทร์เต็มดวงนู่นอยู่นู่น
โอ้ไม่ไปแล้วไปเร็วแล้ว อ้าวไม่ไหนแล้วอ่ะมัน
ทีมเอไปนู่นแล้วกำลังจะลอยอกสู่หน้าออกหน้ากาศออกอวกาศไม่หน้ากาศ ฮู
นั่งอย่าหายนะไอ้ยักษ์หาย
จุดเล็กๆไปนู่นแล้ว
โอ้โหอ่ะโอ้ ทำไมบินสูงขนาดเนี้ย ฮะ
ไปไกล
ลงมา มัน ไงถ่ายรูปเสร็จหรือยังเนี่ย
ยัง นู่นบินขึ้นท้องฟ้าไปแล้ว
เย้ ไม่ได้นะเอาเอาแอนดูเลยแอนดูนี่แล้ว
ฉันจะไปตรวจอวกาศ ไปแล้วเด้อลาก่อนทุกคน
บ๊ายบาย
หายตัว
เย้ บ๊ายบายนะเย้ เย้เย้เย้หายเย้มานี่เรามามาเร็วเลยนะมาเร็วเร็วนะ
ฉันจะกลับมาในชาติหน้าไปแล้ว มันอยู่นู่น
เออ
ฉันจะไปอวกาศ
ว้าวบินสูงเลย บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย เอาไม่ถึงเอาไม่ถึงไปเร็วมาก เร็วเข้าอีกออกมาเร็วๆเลย ไปไหนอ่ะ เอามันหายไปไหนอ่ะ
ลอยนอกอวกาศไปแล้วหายไปแล้ว